ทุกท่านครับกองทุน KF Europe ของบลจ.กรุงศรีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกองทุนหลักเป็นกองทุน Goldman Sachs Europe Core Equity Portfolio ซึ่งได้รับการจัดอันดับ 5 ดาวจาก Morningstar ครับผลงานดีแบบนี้ได้รับการการันตีแบบนี้จะมีจุดเด่นที่ตรงจุดไหนบ้าง และจะเป็นโอกาสนะครับให้เรานั้นได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนในหุ้นที่ถือว่าเป็นขุมทรัพย์ในภูมิภาคยุโรปซึ่งก็มีตลาดหุ้นกว่า 20 แห่งได้อย่างไรไปติดตามได้จากคลิปนี้ครับ
กองทุนมีจุดเด่นที่สำคัญ 3 ประเด็นด้วยกัน 1. กองทุนมีการใช้ quantitative model ในการลงทุน ใช้ Big Data ในการรันโมเดลเพื่อค้นหาโอกาสในการลงทุน พร้อมกับมีการปรับพอร์ตการลงทุนที่รวดเร็วตามข้อมูลและสถานการณ์การลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไป ประเด็นที่ 2 กองทุนมีการลงทุนในหลากหลาย sector balance กันระหว่างทั้งในหุ้น growth และหุ้น value ซึ่งเหมาะสมกับสภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปที่มีการ rotation ไปมาระหว่างหุ้น growth และหุ้น value ที่ค่อนข้างบ่อย ประเด็นที่ 3 กองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่น และเป็นการสร้างผลตอบแทนที่ดีแบบสม่ำเสมอ ในขณะที่สามารถรักษาความผันผวนให้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำตลาดหุ้นยุโรปนั้นมีจุดเด่นที่ยังเป็นตลาดหุ้นหลักที่ยังมีระดับราคาไม่แพง ณ ปัจจุบันเทรดอยู่ที่ PE 14-15 เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยเดิมเพียงเล็กน้อย ในขณะที่ตลาดหุ้นอื่นๆ ณ ปัจจุบันนั้นถือว่าระดับ valuation แพงกว่าค่าเฉลี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนอกจากนี้ในภาพของตัวแมคโครก็สนับสนุนตลาดหุ้นยุโรปเช่นเดียวกัน นโยบายการเงินก็ยังสามารถผ่อนคลายได้ต่อเนื่อง เนื่องจากว่าในฝั่งของตัวยุโรปนั้นสามารถที่จะควบคุมเงินเฟ้อได้แล้ว ในขณะที่นโยบายการคลังก็จะมีงบประมาณทางด้านทหาร แล้วก็การลงทุนทางด้าน infrastructure จากเยอรมันหลังจากนี้ไปอีกหลายปีด้วยกันสำหรับกำไรของตลาดหุ้นยุโรปนั้นคาดว่าในปีหน้าจะสามารถกลับมาเติบโตได้โดดเด่น 11% จากปีนี้ที่จะเติบโต 0% เนื่องจากถูกกดดันจากเรื่องของตัวค่าเงินยูโรที่แข็งค่าและปัญหาเรื่องของตัว tariff ซึ่งเรามองว่าทั้งสองปัจจัยนั้นน่าจะผ่อนคลายขึ้นในปีหน้าสำหรับบลจ.กรุงศรีนั้นเรามีกองทุนเปิดยุโรป 2 กองทุนด้วยกัน ก็คือตัว KF Hedge ยุโรปซึ่งจะมีนโยบาย Fully Hedge ค่าเงินระหว่างไทยบาทแล้วก็ยูโรแล้วก็เป็นกองทุน KF ยุโรปซึ่งจะไม่ได้มีการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของตัวค่าเงิน ซึ่งท่านนักลงทุนเองนั้นสามารถที่จะ switching ระหว่างทั้ง2กองนี้ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียม switching นอกจากนี้ยังมีกองทุนประหยัดภาษีกองทุน KF Euro RMF ซึ่งณปัจจุบันนั้นมีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน 50% ครับ